สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวิลด์แพลนท์ซึ่งประกอบไปด้วยเวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้ครับมาติดตามผลการทำงานของทั้ง3นะครับเรียกกันว่าใช้3เกลออย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วเขารู้จักกับ3เกลอเนี่ยนะครับ มาเป็นอย่างดีจากการดูจาก YouTube ดูจาก Facebook ต่างๆแล้วก็นำมาใช้จนประสบความสำเร็จที่นี่ครับ อยู่ที่บ้านเลขที่6หมู่ที่9ครับบ้าน ปลักโอนครับตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับที่นี่เรียกได้ว่าเจ้าของสวนแห่งนี้เขาตั้งใจครับมาดูแลสวนของแม่ยายพอเข้ามาดูแลสวนของแม่ยายตอนที่อายุเขาสัก 4-5 ปีนั้นนะครับปรากฏว่าโรคเต็มเลยครับไม่ว่าไฟทอปเทล่าใบนะครับต้นอะไรต่างๆไม่สวยงามตามใจเขาที่เป็นนักชาวสวนอย่างแท้จริงพอเขามาทำเท่านั้นแหละครับปีแรกต้นทุเรียนหมอนทองสอนเป็น70ต้นโอ้โหครับได้ผลผลิตในตอนอายุ6ปี ถึง4ตันด้วยกันมาดูนะครับปีนี้เป็นปีที่7ของต้นทุเรียนอายุของต้นทุเรียนเขาทำเป็นปีที่2นะครับโดยใช้สามเกลออย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นอย่างไรมาพบกับชาวสวนหัวใจกล้าหัวใจยั่งยืนคนนี้ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
มีชื่ออย่างไรครับเรียนบอกพี่น้องด้วยครับผม
ชื่อพิวัฒน์สอนเกตครับเป็นเจ้าสวนอยู่ปักโอนครับ
ครับ อ๋อที่นี่นะครับ
ครับผม
ที่ปลักโอนแห่งนี้
ครับ
นะครับพี่ ชื่อเล่นมีไหมครับ
มีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเนนครับ
พี่เนนนะครับผมขออนุญาตเรียกว่าพี่เนน
ครับผม
พี่เนนครับพี่เนนเข้ามาดูแลสวนแห่งนี้เนี่ยสวนแห่งนี้นี่มันมีจำนวนกี่ต้นกี่ไร่อายุเท่าไหร่กันครับ
ทั้งหมดมันมีอยู่70 กว่าต้น
70 ต้นนะครับ
ครับผม
ทุเรียนพันธุ์อะไรครับเนี่ย
หมอนทองครับ
หมอนทองนะครับ
ครับ
ดังนั้นทุเรียนหมอนทองเนี่ยตอนที่เราเข้ามาดูแลครั้งแรกนั้นนะครับนี่เป็นสวนของ
แม่ยายครับ
แม่ยายเราเองนะครับโอ้โหตอนที่เข้ามานั้นต้นทุเรียนอายุกี่ปีครับที่พี่เนนมาดูแล
ครับผม ตอนย่างปีที่5ครับ ยังไม่ทำสารที
ยังไม่มีผลเลย
ยังไม่ผลเลยครับ
เราเรียกว่ารู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยทางไหนครับ
ก็ดู YouTube ครับ
ครับ
แล้วก็เอามาลองใช้ดู
อ๋อ
แค่ซื้อแค่ขวดเดียวเองครั้งแรก
ครับ
ครับพอใช้แล้วก็มันเห็นผล
ครับ
แล้วก็ติดตาม
ติดตามเลย
ครับผม
ตอนที่เราเอามาใช้นั้นต้นทุเรียนของแม่ยายเราเนี่ยนะครับ มันมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ
เป็นท็อปเชอร่าบางต้นก็ยืนตายครับ
ครับ
ครับผมก็มาฉีดมารักษามาดูแล
อ๋อเรียกว่าเราเข้ามาทำนั้นช่วงนั้นเราก็ยังไม่รู้เลยว่ามีสามเกลอ
ครับยังไม่รู้ครับ
แต่เราเจอไฟทอปธอร่า
ใช่ครับ
ว่ามันขึ้นที่นี่ก็ยังเห็นร่องรอยแผลของเขาถูกไหมครับ
ครับผม
ตอนนั้นแผลมันหนักขนาดไหนครับ
บางครั้งมันก็บางต้นมันก็รอบเลยครับเกือบรอบเหลือประมาณสัก2 นิ้ว
ถ้ามันรอบนี่เกิดอะไรกับต้นไม้ครับ
คือว่ามันรอบก็คือมันไม่ไหวมันต้องตายครับ
ต้องตายแน่นอน
ต้องตายแน่นอน
และพอเราตอนนั้นถามแม่ยายไหมว่าแม่ยายรักษายังไง
เขาบอกเขาทำไม่เป็น มาช่วยหน่อย
อ๋อถึงขั้นบอกปากกับลูกเขยเลยว่า
ครับ
มาช่วยแม่หน่อยเถอะ
มาช่วยหน่อยทำไม่เป็น
พอเรามาช่วยเราไปเจอสามเกลอมา เราเอามาช่วยอย่างไรครับ
ก็มาครั้งแรกก็ฉีดก่อน แล้วก็มาทาต้น
ฉีดด้วยอย่างไรครับ
ก็ฉีดกับเนี่ยทั้งบนทั้งล่างฉีดหมดเลยครับ
หมายถึงใช้ตัว Chitosan ผสมกับเวอร์แพนผงสีดำ
เวอร์เพนครับผม
แล้วก็นำมาฉีด
ครับ
ในอัตราส่วนอย่างไรครับ
ผมใช้อยู่น้ำ1,000 ลิตรใช้หนึ่งซองครับ
ครับ
ครับ
1 ซอง
หนึ่งซองกับน้ำ 1,000ลิตร
น้ำพันลิตร1 ซองแล้วก็1 ขวด Chitosan
ครับผม
นี่คือสูตรปกติเลย
สูตรปกติครับ
แล้วเราก็ทาด้วย
ทาด้วย
ทาที่แผลเขาด้วย
แผลด้วยฉีดที่แผลฉีด เชื้อฉีดหมดทั้งพุ่มเลยครับ
โอ้ฉีดหมดเลย
ฉีดหมดเลย
กี่วันครั้งครับ
ผมฉีด 7 ถึง 10 วัน
พี่เณรครับก่อนหน้าที่เราใช้นั่นนะครับ สูตรของเรานั้นเราใช้ยังไงครับในการที่เพื่อดูแลแผลแล้วก็ทำใบด้วยเนี่ยเราทำยังไงครับ
ก็พยายามใช้ให้เยอะขึ้นความถี่มันจะต้องให้เยอะ ความถี่แต่ละครั้งไง
อ๋อไม่อัตราส่วนเท่าเดิมก็คือ1 ซอง1 ขวดน้ำพันลิตร
ครับ
แต่เพิ่มความถี่
เพิ่มความถี่
แล้วถี่ยังไงครับกี่วันครั้งครับ
ครั้งแรก7 วันครั้งที่2 5 วันพอครั้งที่3เราก็ไปอีก7 วันหรือว่ากลับมาอีก3 วัน
อ๋
มันอยู่ที่เทคนิคการใช้
อมีการใช้ประเภทว่า7 วัน 5 วัน
ครับ
7 วัน 3 วัน
ครับ
โอ้เรียกว่าใช้เพื่อการดูแลนะครับทำให้เปลือกของต้นที่เป็นไฟท็อป
ครับมันจะกลืนไวครับ
อ๋อมันสามารถสร้าง
สร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมาครับกลืนไว
อ๋อเหรอครับ
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเขาก็สร้างใบด้วย
สร้างใบด้วย
ตอนนั้นใบของแม่ยายเราเป็นยังไงครับ
ซีดเหลือง ความเข้มข้นของใบมันน้อย
เหรอฮะ
ครับ
โอ้นี่เรียกว่าความเข้มข้นของใบก็หมายความว่าความเขียว
ความเขียว
ตอนนี้เป็นไงแล้วครับหลัง
ตอนนี้ ผมว่าดูดีครับ
ดูดีกว่าตอนที่
ใช่ครับ
แม่ยายมาขอร้องเราด้วยซ้ำไป
ครับผม
เอาล่ะครับเมื่อใบดีต้นดี ดอก
ผลผลิตก็เยอะนี่ครับ
อ๋อ
ตัวอย่าง
อันนี้ของรุ่นใหม่
รุ่นใหม่ครับ
แต่ตอนรุ่นนั้นน่ะปรากฏว่า มันก็ทำให้ดอกเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับแต่ว่าน้อยกว่านี้ครับเพราะเราเพิ่งใช้เพราะว่าใช้มาเป็นปีมันก็ลักษณะแบบนี้ครับ
อันนี้คือ อ๋อตอนนั้นเราเพิ่งใช้
เพิ่งใช้ครับ
มันก็น้อยกว่านี้
น้อยกว่านี้
แล้วก็ตอนนั้นพอน้อยกว่านี้เนี่ย ผลผลิตที่ได้เนี่ยครับเอาพาร์ทไปเลยก็แล้วกัน 70 ต้นตอนนั้นถูกไหมครับ
ครับ
อายุ 6 ปีและเพิ่งสอนเป็น ผลผลิตทั้งหมดที่ได้มันกี่ตันกันครับเอาอย่างนี้เลยดีกว่า
4 เกือบ 5 ตันครับ
4 กับ 5 ตัน
ครับ
70 ต้น
ครับ
อายุ 6 ปีนี่นะ
6 ปีครับ
5 ตันเลยทีเดียว
ครับ
ถือว่า พิเศษกว่าสวนที่เราเคยไปดูมาไหม
ถ้าว่าใช้ตัวนี้มันดีกว่าครับ
ดีกว่าเลย
ดีกว่าครับ
ผลผลิตดีกว่าที่เราเป็นชาวสวนโดยกำเนิดถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็ไปดูมาหลายสวนทำมาหลายครั้ง
ดูแลทำหลายสวน
เอาละครับนั่นคือส่วนที่เจอกันในปีที่เรียกกันว่าสอนเป็น
สอนเป็นครับ
ทุเรียนสอนเป็น พาดมาถึงตรงนี้ครับขณะที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้เดือนกรกฎาคมปลายเดือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าขณะนี้ที่ผมเห็นก็คือมีดอกออกเต็มไปเลยช่วยบอกกระบวนการตรงนี้ให้ผมฟังนิดหนึ่งว่าพี่เณรทำอย่างไรครับโดยละเอียดเลยนะครับว่ามันถึงเป็นอย่างนี้อย่างที่ผมมาเห็นและพี่เณรอยากให้ผมและพี่น้องเกษตรกรได้เห็นว่าปีนี้พี่เณรทำอะไรกับต้นทุเรียนอายุ7 ปีบ้างครับเชิญครับ
สะสมอาหารเยอะขึ้น
ครับ
200 ลิตรก็ใช้ครึ่งซอง ตอนที่เราต้องการ คือสะสมอาหารในตัว
ครึ่งซองต่อน้ำ
200 ลิตรครับ
โอ้ แล้ว Chitosan ล่ะครับ
อะโทซานก็ใช้300 ถึง 500เลยครับ
300 ถึง 500 ซีซี
ครับ
กับน้ำ200 ลิตร
200 ลิตร
ส่วนเวิลด์แพลนท์ผงนั้นใช้ประมาณ
ครึ่งซองเลย
ครึ่งซองเลย
ครับ
น้ำ200 ลิตรกี่วันครั้งนะครับเมื่อกี้
7 วันครั้งครับ
7 วันครั้ง
ครับ
เพื่อจะทำให้ ดอก
ดอกออกมาดีครับ
ออกมาดีเลย
ครับ
แล้ววิธีการพ่นล่ะครับ
วิธีการพ่นก็คือว่าพ่นหมดทั้งต้นทั้งใบหมดทุกอย่างเลยครับ
ครับ ครับอ๋อทั้งต้นทั้งใบหมดเลย
หมดเลย
แล้วต้องมีพิเศษไหมครับว่าตรงไหนตรงท้องกิ่งปลายกิ่งอะไรยังไงไหม
มันอยู่ที่ว่าแต่ละครั้ง ถ้าว่าเราต้องเห็นดอกมาเราก็ต้องฉีดใต้กิ่ง
อ๋อถ้าเห็นเริ่มดอกมีมาเล็กๆเนี่ย
ครับ ครับต้องฉีดใต้กิ่งแล้ว
โผล่ขึ้นมาเนี่ย
ครับเปิดตาดอกครับ
ใต้กิ่งเลยเปิดตาดอกเลย
ครับผม
พอเปิดตาดอกเสร็จเนี่ยนะครับ อัตราส่วนอย่างนี้กี่วันครั้งนะครับ
มันจะเหลือ5 วันแล้วครับทีนี้
5 วัน
5 วัน
ถี่ขึ้นมาเลย
ตีขึ้นมาเลยครับ
โอ้5 วันครั้ง5 วันครั้ง
ครับ
ตรงเนี้ยดอกขนาดเนี้ยเราพ่นมากี่ครั้งแล้วครับที่เห็นกันอยู่เนี่ย
ตอนนี้ดอกขันนี้ก็มัน ไปอีก2 เดือนกว่าแล้วครับ
นี่2 เดือนกว่าแล้วนะ
ครับผม
โอ้ก็หมายความว่าเราถี่มาขนาด2 เดือนกว่าเลย
ใช่ครับ
5 วันครั้งนี่นะ
5 วันครั้งครับ
พี่เณรครับในพี่เณรช่วยบอกผมหน่อยเถอะครับว่าหลังจากทำกระบวนการนี้เสร็จแล้วเนี่ย ดอกที่เห็นนะครับการติดดอกออกผลเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรในวันข้างหน้าครับ
มันก็จะติดดีครับมันจะยาวขึ้น
ครับ
ความสมบูรณ์ของดอกมันจะมีเยอะครับ
อ๋อพอมันยาวขึ้นปุ๊บมันก็มีโอกาสจะติดเกสรติดอะไรมากขึ้น
ติด ใช่ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็ก้านดอกมันก็จะเหนียวขึ้น
มันก็เหนียวขึ้น
อ๋อ
มันก็ยาวจะยาวขึ้นความสมบูรณ์มันจะมีเยอะกว่า
เยอะกว่าถ้าอย่างนี้ถ้ามันจะติดลูกในปีนี้ พี่เณรคิดว่าเมื่อปีตอนที่เราสอนเป็นนั้นเรายังทำแบบประเภทแบบว่ายังไม่เต็มที่ถูกไหมครับ
ครับ ไม่ใช่ครับ
ยังได้เกือบ5 ตัน
ครับ
ปีนี้เราทำขนาดนี้เนี่ยครับ พี่เณรคิดว่ามีอะไรที่จะมารบกวนสิ่งที่วันข้างหน้าที่จะมันจะไม่ได้เลย5 ตันไปไหมครับ
ผมว่าน่าจะไม่มีครับเพราะว่ามันออกหมดทุกต้น
ออกมาทุกต้นเลย
ครับแล้วก็เยอะทุกต้น
ไอ้70 ต้นนี่ครบทุกต้นเลย
ครบทุกต้นครับ
ไม่
ไม่มีสักต้นที่ว่าไม่ออก
เหรอฮะ
ออกทุกต้นครับ
โอ้โห นี่ก็ยืนยันจากพี่เณรแล้วด้วยสายตาเราก็มาดูออกครบทุกต้นเลยใน70 ต้นถูกไหมครับ
ครับผม
พี่เณรลองคำนวณสิครับว่าปีก่อนหน้านั้นขนาดเราทำแบบว่าเพิ่งรู้จักแล้วก็ใช้ตามที่ดู YouTube มา
ครับ
ปีนี้ครับพี่เณรคิดว่าผลผลิตของเราเนี่ย จะได้สักกี่ตันโดยการประมาณจาก ความประสบการณ์ของพี่เณร
ผมว่าไม่ต่ำจาก8 ตัน
8 ตันนะ
ครับ
โอ้โห นี่ก็ถือว่าพี่เณรให้คำมั่นสัญญานะครับว่าสิ่งที่เขาผ่านประสบการณ์มาเป็นชาวสวนโดยกำเนิดและที่สำคัญครับเขาก็มองว่าสิ่งที่จะทำให้สวนของแม่ยายซึ่งเป็นของภรรยาเขาเนี่ยแหละครับ จะสามารถทำให้ผลผลิตนั้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยปีนี้พี่เณรกำลังทำดอกอยู่นี้นะครับ โอกาส8 ตันและมากกว่านั้นพี่เณรก็ยืนยันอย่างนี้พี่เณรครับพูดไปเดี๋ยวมันกับผมพูดเอง
ครับ
พี่เณรช่วยบอกเพื่อนพ้อง น้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืนที่เขากำลังทำดอกแบบพี่เณรแล้วก็มีปัญหาแบบพี่เณรและอยากได้ที่เรียกว่า5 ภู 6 ภูแบบพี่เณรพี่เณรช่วยบอกเขาทีนะครับ
มันต้องทำตั้งแต่ ฟื้นฟูต้นก่อนครับพอถึงเข้าเวลาจังหวะของมันเราก็ลงสารเสร็จแล้วก็สะสมอาหารไปเรื่อยๆไปตามในขั้นตอนของเขาทีแรกเราก็ดูผลผลิตมันก็ตามมาเองครับ
โอ้โหชัดเจนนะครับนั่นคือว่าความในใจของผู้ที่มีประสบการณ์บอกได้ว่าถ้าท่านทำตามพี่เณรนะครับโอกาสที่มีความสุขกับการที่จะต้องมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับโรคภัยไข้เจ็บก็ลดลงลดลงที่สำคัญครับ ลูกออกมาสวยงามน้ำหนักดีนะครับ5 ภู 6 ภูมีแน่ๆโอกาสอีก3 เดือนข้างหน้าต่อจากนี้ไปเตรียมมาดูกันได้
ได้ครับเราได้เลยครับอีก3 เดือน
ครับ มาดูได้เลยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงเป็นแล้วจริงนะครับพี่เณรยืนยันนะครับจากบ้านปักโอนแห่งนี้พี่เณรครับต้องขอขอบคุณพี่เณรเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ
ที่ได้ให้ความรู้นะครับความคิดความอ่านของความยั่งยืนและความก้าวหน้าที่สำคัญครับ มันลดภาระเรื่องของหนี้สินต่างๆช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นผลผลิตมีคุณภาพได้มาตรฐานที่สำคัญเกินมาตรฐานด้วยถึงขั้น5 ภู 6 ภูน้ำหนักก็ดี 3-6 กิโลทีเดียวอย่างนี้แหละครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็อยากนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนได้รู้กันว่าโลกใบนี้ครับมีนวัตกรรมที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องโดยเฉพาะสามเกลอจะไปทุกแดนดินทั่วไทยโอกาสนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าไปเจอกับทุกคนที่รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนอย่างนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ
WorldPlant หญิงเกษตร
หญิงเกษตร
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ดี รวย
ช่วยปลดหนี้เย้